สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้แม่นุชมาทักทายเพื่อนๆ พร้อมกับเจ้าต้น Red Clover นะคะ หรือว่าใบไม้นำโชคนั่นเอง ว่ากันว่าถ้าไปเจอ สี่ แฉกหรือ ห้า แฉก จะนำความโชคดีแก่ผู้ที่พบเห็นสามารถเก็บไว้ใช้เป็นเครื่องรางนะคะ ลักษณะดอกและต้นของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ มีความคล้ายๆดอกบานไม่รู้โรยอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นใบไม้นำความโชคดีเป็นเครื่องรางแล้ว มนุษย์ก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณด้านสมุนไพรนะคะ ว่ากันว่าสามารถเก็บมาทำชาปรับฮอร์โมนของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน สรรพคุณต้านอนุมูลอิสระและเชื้อราบางตัวนะคะ พบได้ในอาหารเสริมหลายอย่างเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าต้น Red Clover แล้วยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ White Clover นะคะ ก็อย่างที่มนุษย์บอกเพื่อนๆนั่นแหละว่าก่อนเก็บสมุนไพรผักป่าใดๆมารับประทานก็ศึกษาหาข้อมูลให้แน่ใจก่อนนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ จบคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ บาย